สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่กับ Jusant ใน อี พี ที่สามแล้วนะครับผม ตอนนี้มาต่อกันนะครับ ว่าเราจะต้องปีนเขาขึ้นไปถึงไหนครับ แล้วก็ค้นหาเรื่องราวต่อไปนะครับ ว่าน้ำทะเลหายไปไหนนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลย มาต่อกันนะครับ จากครั้งที่แล้วเนี่ย อืม อันนี้ โอ้ย เหยียบไอ้พวกนี้แล้วแบบตุงตังตุงตังได้ นี่ลูกน้องอะนะ โอเค น้องต้องขึ้นมาอยู่บนหัวเราก่อน หาต่อก่อนว่าทำอะไรต่อ อืม มุดได้เปล่านี่ ไม่น่านะ เป็นเกมปีนเขาจะมามุงมามุดเลย อันนี้เราก็ดูไปแล้วนะตรงนี้ อันนี้ขึ้นต่อได้เนี่ย ชัวร์อันนี้ ครั้งที่แล้วเรา เราไปตรงไหนมาวะ เรามาจากฝั่งนี้อ่ะ ใช่ปะ อันนี้อะไรอ่ะ คันโยก ทำอะไรอ่ะ ลงมา อ้าว แล้วจะลงมาทำไมกัน <laughs> ลงมาทำไม ตัดเชือก อันนี้คือขึ้นต่อได้ปะ วือขึ้นมานี่ ไอ้ฝั่งนู้นก็ขึ้นได้นะ เออ โห เยอะซะด้วย ที่นี่ออกเทปเรากำลังเฉลิมฉลองการกลับมาอย่างปลอดภัยของคณะสำรวจที่ สามสิบสี่ คณะสำรวจนำโดยโคริผู้ซึ่งกล้าหาญ เราภูมิใจที่ได้ต้อนรับลูกหลานของโลไทที่กลับมาพร้อมสมบัติอันล้ำค่า โอ้ สมาชิกของคณะสำรวจที่ สามสิบสี่ เป็นทายาทของเฮอร์ อิกาและไอมี่ผู้โด่งดังซึ่งเป็นคนแรกที่ออกไปผจญภัยบนเกรทเพลนเพื่อค้นหาเพื่อค้นหามหาสมุทรที่สูญหาย ต้องเดินทางไกลกว่าที่เคยเป็นมาและในที่สุดก็ได้ค้นพบน้ำพุแห่งใหม่ หลังจากการเดินทางที่ล้มเหลวมามากมาย การเริ่มต้นใหม่สำหรับหมู่บ้านแห่งนี้ รอคอยการมาถึงของพวกเขา นับตั้งแต่โอเอซิสเฟอร์นาและฟูเมโรเลีย นั้นประชากรถึงขีดจำกัด การต้อนรับครั้งต่อไปจะเป็นการทำพายสาหร่ายที่ดีที่สุดและคณะสำรวจจะนำเครื่องดื่มมาเอง โอ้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 ที่นี่ แต่ที่นี่มันเป็นเมืองร้างไปแล้วอะนะ ประกาศฉบับที่ ยี่สิบสาม เก้า ออกเทฟ และ หนึ่งในสาม หลังจาก Jusant หลังจากวันที่น้ำทะเลถดถอย อะไรก็ไม่รู้ น่าจะเป็นการบอกวันนะครับ ในฉบับนี้เรามาดูสิ่งมีชีวิตที่เป็นที่มาของชื่อสิ่งพิมพ์ที่เกิดจะเป็นวัฏจักรนี้ เบลล่า แม้ว่าพวกมันเคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่ในประเด็นของเราเกี่ยวกับสัตว์ป่าในอุโมงค์ที่ใกล้สูญพันธุ์ และในฉบับพิเศษ ผู้อยู่อาศัยในอ่างเก็บน้ำอันยิ่งใหญ่ เราไม่เคยยกส่วนใดส่วนหนึ่งทั้งหมดให้มันเลย ถึงเวลาแล้วที่เราต้องแก้ไขสิ่งนั้น เบลล่าขึ้นชื่อในเรื่องการบินที่ช้าและสง่างาม อย่างไรก็ตาม พวกเขาเริ่มต้นชีวิตด้วยการเกาะติดกับก้อนหิน ในวงจรชีวิตของมันในช่วงแรก พวกมันมีลักษณะคล้ายดอกไม้ที่เรียกว่าเชงเครต จากภายในเชงเครตสามารถเกิดประกายไฟ สิ่งมีชีวิตเรืองแสงเล็กๆที่บินผ่านความมืดของถ้ำและอุโมงค์เป็นกลุ่มๆ ต้องใช้ออกเทปถึงจะจุด ต้องใช้ออกเทปเท่าไหร่จึงจะทำให้เติบโตเป็นเบลล่าได้ เบลล่ามีชีวิตอยู่ได้นานแค่ไหน มีใครเคยเห็นมันตายบ้างไหม หลายคนลืมไปแล้ว หลายคนลืมไปแล้วเกี่ยวกับเบลล่า หลายคนลืมไปแล้วเกี่ยวกับเบลล่าเบลล่า หลายคนลืมไปแล้วเกี่ยวกับเบลล่า พวก หลายคนลืมไปแล้วเกี่ยวกับเบอร์ล่า แม้ว่าพวกเขาจะพยายามนึกถึงอดีตอันเก่าแก่ของหอคอยก็ตาม ตอนที่เขียนนั้นพวกมันก็หายไปเกือบหมดแล้ว เรารู้แค่เรื่องราวของประกายไฟจากเรื่องเล่าตอนเด็กๆ ว่ากันว่ามันจะลักตัวเด็กๆที่ซุกซนไป และการพบชิงเกรตนั้น ก็พบได้น้อยมาก โดยเกิดขึ้นในอุโมงค์ที่ห่างไกลที่สุดเท่านั้น ในหน้าต่อไปนี้เราได้พยายามรวบรวมข้อเท็จจริงบางอย่างเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้มา คุณรู้หรือเปล่าจากข้อมูลที่เรารวบรวมมาจากทีมสำรวจ บางครั้งพบกับสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ ในรอบของการบำรุงรักษา เรารู้สึกขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง การอยู่ใกล้กับประกายไฟทำให้คุณรู้สึกไร้น้ำหนัก ดังนั้นจงประพฤติตัวให้ดีๆนะเด็กๆ หวังว่าการงดกิจกรรมในรอบล่าสุดนั้นจะทำให้เชงเกรตประกายไฟและชิ้นส่วนของเบอร์ล่านั้นไม่ถูกรบกวน ในพื้นที่ที่พวกมันต้องการเจริญเติบโต เบอร์ล่า อืม มันคือไอ้ต้นลูกๆนี่เหรอ ที่เราเหยียบแล้วแบบ มันเด้งๆขึ้นมา เชงเครตน่ะ ไอ้ต้นที่เรียกว่าเชงเครตเนี่ย มันคือไอ้ต้นเทาๆนี่แน่เลยอ่ะ ใช่เปล่าวะ มั่วแล้วเนี่ย โอ้ ภาษาอังกฤษก็อ่อนแอซะด้วย เชงเครต เชงเครต แล้วก็เบลล่า ประกายไฟ อืม พูดถึงเรื่องการเจริญเติบโตของอะไรบางอย่าง ที่จะเจริญเติบโตได้ดี ในถ้ำและอุโมงค์ กระโดดมา อ๋อ อันนี้เป็นทาง ตรงนี้ปีนได้นะ สำรวจไว้ก่อน สำรวจไว้ก่อน ทางแถวนี้ อันนี้หรือเปล่า นี่ไง อันนี้คือสีเขียว ไปเลยน้อง ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย หมุน หมุนเข้าให้ ตรงติ้ง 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 หมดแล้วเหรอ มันต้องให้แบบ อันนี้หมุนเพื่ออะไรวะ หมุนเพื่ออะไรอ่ะ เออหมุนไปเพื่ออะไรวะ ตุ่งติ้งตุ่งติ้ง ตุ่งติ้ง ไอ้สีเขียวอยู่นี่ เหมือนเราจะต้องขึ้นข้างบนต่อเลยวะ งง หมุนไปเพื่ออะไรเมื่อกี้ ดอกไม้ อ่านี่กลับมาที่เดิมเนี่ย อ๋อ นี่ลงไปข้างล่าง ไม่เอา ไม่เอา ลงไปเพื่อ อันนี้ก็คือทางเดิม แต่เมื่อกี้หมุนแล้วแบบมีปลด achievement ด้วยนะ นึกว่าแบบพอหมุนแล้วแบบมันจะเป็นลายตรงกันหมดใช่ไหม ตอนหยุด พอหยุดแล้วแบบลายตรงกันหมด ลายก็ไม่ตรงกันเหรอว่าแค่หมุนแค่นี้เหรอ ถ้าเกิดแค่หมุนแค่นั้นแล้วก็ ไปแล้วนะ ปีน ปีนขึ้นมา ดูดิ แถวนี้ โอ้ ไม่สามารถกระโดดข้ามได้เหรอแบบนี้ ต้องเดินตะแคงทะแยงมา ล็อกบุ๊ก โอ้โห สมุดบันทึก สิบสอง ออกเทป และ หนึ่งพามหลัง Jusant โดยปกติแล้วการไปที่โรไทจากประภาคารเก่าของฉันเป็นการเดินทาง ที่มันยากที่จะเชื่อ ว่าครั้งนี้การผจญภัยมันเพิ่งจะเริ่มต้น ฉันก็พบว่าตัวเองกำลังรอเมธอยู่ เธอยังสาวอยู่ อายุน้อยกว่าฉันอยู่แล้ว พ่อแม่ของเธอนั้น พ่อแม่ของเธอนั้นได้จากไปแล้ว แต่เธอก็อยากอยู่ต่อเช่นเดียวกับคนอื่นๆ ในวัยเดียวกับเรา ที่สร้างกระแสให้กับคนรุ่นเก่า การออกจากครอบครัวไม่ใช่เรื่องง่าย ฉันไม่รู้จักเม็ดดีนัก แต่เรามีบางอย่างที่เหมือนกันอยู่ นั่นคือช่องว่างระหว่างเรากับพ่อแม่ที่กว้างขึ้น เธอดูเหมือนโล่งใจที่ได้พบฉัน ครั้งหนึ่งฉันเผลอพูดและยิ้มอย่างเชื่องช้า และยังคงหน้าแดงจากการพยายามที่จะไปถึงที่นั่น โดยที่สัมภาระของฉันถูกปลดออกทั้งหมด และผมของฉันก็ยังชี้โดเด่ออกไปทุกทาง เบียงก้าน่ารักมาก แต่ไม่ค่อยเข้าสังคมและมีความอึดอัดอยู่ แต่ฉันก็โล่งใจพอๆกับที่เธอรู้ว่าฉันจะไม่ออกเรือตามลำพัง ฉันแปลกใจมากที่ผู้เฒ่าโซเข้ามาร่วมกับเราด้วย ฉันไม่คิดว่าเราจะพูดคุยแลกเปลี่ยนอะไรกันมากมาย แล้วเขาที่ดูเหมือนจะเป็นเรือใบเก่าๆเนี่ย จะตามเราทันไหม ตั้งแต่ฉันยังเด็กโซก็เป็นผู้เฒ่าอยู่บนที่สูงมาตลอด เขาเคยทำให้ฉันกลัว บางครั้งเขาจะลงมาที่ท่าเรือเหมือนแมงมุมที่เคลื่อนลงมาตามเส้นใย ฉันกับเด็กๆคนอื่นวิ่งหนีและกรีดร้องเมื่อเห็นเขาอย่างสนุกสนาน แม้แต่ตอนนี้เข่าของฉันก็เริ่มสั่นเมื่อเห็นเขาเดินโซเซมาหาฉัน แล้วออกเดินทางกันเป็นกลุ่มสามคนเนื่องจากไม่มีใครมาร่วมด้วย ในไม่ช้าฉันก็รู้ว่าตัวเองไม่ได้กังวลอะไรเลย โซเป็นผู้นำที่มีร่างกายแปลกๆ มีเท้าที่ว่องไวและปีนหน้าผาได้อย่างง่ายดายและเหลือเชื่อ เม็ดตามหลังไปด้วยพลังอันเปี่ยมล้น ทันใดนั้นฉันก็รู้สึกเหมือนฉันแก่เลย เบียงก้า บางทีก็งงนะว่าแบบจดหมายมันจะกระจัดกระจายเต็มไปหมดขนาดนี้ได้ยังไงวะ อันนี้ วางหิน ก่อเจดีย์ ก่อหอคอยหิน มาถึง ไอ้สีเขียวนั้นอยู่นั่น สีแดงอยู่นี่ สีฟ้าอยู่ข้างบน สีเขียวเราต่อไปแล้ว ทีนี้ เล็งก่อน เอ็กซ์ โหนไปไหนเนี่ย อ๋อ ต้องโหนไปหา แล้วก็ค่อยๆ ไอ้น้อง ค่อยๆปีนอะ เวี่ยงตัว แล้วก็ ฮึบฮึบ อ่า จับได้แล้ว อ่า นี่เลย จับดอกไม้ให้ดอกไม้พาไป ว้าว ช่างง่าย ได้เสียนี่กระไร ปลด วิ่งขึ้นไปครับ อะไรอะ หอยทาก หอยทากทำไมมาอยู่แถวนี้ หอยทากแม่งตัวอย่างใหญ่ นี่ก็หอยทากใช่ไหม อืม ดอกไม้ไม่เห็นบานเลย ขึ้นได้ป่ะอันนี้ ไม่ได้ โอ้ย ติด ติด ชิบหายละ เอาแล้วไง ไม่น่าเข้ามาเลย นึกว่าบั๊กอีกแล้ว เกมอย่างแพง บั๊กอย่างเยอะ หยอกหยอกนะ เพิ่งเจอสองสามครั้งเอง <laughs> เข้ามา โอ้โห ต้องหาทางลงเองใช่ไหมอันนี้ ลงเลย ลงเลย อย่างนี้ อย่างนี้ลงเลย ไต่ลงเลย แต่ถ้าเกิดเราไต่ลงมาอย่างนี้แล้วเราจะหาทางกลับขึ้นไปยังไงวะ ยึดเชือกไว้ก่อน ยึดเชือกไว้ก่อน นี่คือ อ้าว อันนี้เป็นรูปอะไรอ่ะ ทางขวามือนี่น่าเป็นรูปคนนะ แล้วก็มีอะไรยื่น แล้วก็มีอะไรยื่นออกมา อืม และไอ้จุดๆกลมๆที่อยู่ใต้พื้นนี่คืออะไร อันนี้อ่ะ อันนี้ทำอะไรไม่ได้ เมื่อกี้มันมีทางเดินนี่หว่า ปลดเชือก ทางเดินนี้ ไอ้มีต้นไม้ มีดอกไม้ ที่จะพาเราข้าม ข้ามอะไรแบบนี้ไป ไปครับ ฮึบ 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 เอ๊ะ มาผิดทางปะวะ มาผิดกิ่ง มาผิดกิ่งอะเราอะ โอ้โห โหนเป็นลิงเลยจังหวะนี้ มาผิดกิ่ง มาผิดกิ่ง ขึ้นไปยังไงวะเนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้มุมกล้องไม่ใช่ อ๋อ พักก่อน พักมือก่อน เมื่อกี้มุมกล้องแปลกๆไหมทุกคน แล้วก็ต้องไต่ลงมา ปักไว้ก่อน กัน กัน กันล่วง ขี้เกียจปีนใหม่อะนะ อ่า กระโดดเลยละกัน โอ้โห เก่งเกิน แล้วเราก็วิ่งขึ้นมา คงไม่ได้พลาดอะไรไปเนาะ นี่ โห เดี๋ยวนี้ปีนคล่องว่ะ ปีนชุบชับชุบชับเลย ไม่แล้วปีนขึ้นมาทำอะไร อ๋อ โอ้โห ตุ้ง อันนี้คือต้องปีนเพดานแล้วปะ โห นักปีนเขาที่เก่งกาจ เก่งขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ย ปรับมุมกล้องแป๊บนะ โห เสียวเกิน เฮ้ย เอา กระโดดขึ้นไปไม่ได้ เมื่อกี้ กะจะทำเท่แล้วหน่อย นั้นกระโดดไม่ได้ ฟังเสียงจากกาบหอย นี่อะไรอะ กังหัน กังหันน้ำ แต่มันไม่มีน้ำใช้หรือเปล่าที่เนี่ย อยู่กันยังไงนะ น้ำจากโอเอซิส มีเสียงคนเดิน น้ำจากโอเอซิส ชื่อโอเอซิสอะไรบ้างนะ สองโอเอซิสนั้นนะ จำไม่ได้ละ เฮ้ย ฟังแล้วสลายหายไปเลยเหรอเนี่ย เพิ่งรู้ อันเก่าๆคือแบบ ไม่ได้ฟังเลย เปิดที่ห้อยเชือก อันนี้กระโดดได้ปะ ย่า อ้าว เสียงดังอันนี้ เอฟเฟกต์อย่างดัง เฮ้ย มีรูเข้าไปว่ะ มีรูเข้าไป เราต้องเข้าไปสำรวจ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ จดหมายแก้วเหรอ โซ ชื่ออะไรเนี่ย โซกิกี้เหรอ ต้องขออภัยด้วย แต่ฉันสังเกตเห็นว่า แต่ฉันสังเกตเห็นว่า ฉันไม่ได้รับหนังสือพิมพ์ของฉันแล้ว มีอะไรที่ฉันควรทำบ้างไหม นี่อาจเป็นการกำกับดูแลอย่างหนึ่งของคุณ ในขณะที่ฉันอยู่ที่นี่ ฉันควรจะบอกว่าฉันชอบบทความของคุณมากในรายการ ช็อกโกโชว์ โซ จะอ่านว่าอะไร คีเค กี้กี้ สักอย่างหนึ่งอะนะ อย่างที่ทราบกันดีว่าน้ำมีไม่เพียงพอสำหรับส่งไปรษณีย์แล้ว และมีก้อนกรวดน้อยเกินไปที่จะส่งกระดาษเข้าไป ใช้ก้อนกรวดในการส่งกระดาษเหรอ ด้วยเหตุนี้ทีมงาน The Voice of the Ravine ได้มีมติให้ยุบการตีพิมพ์ เราปรารถนาที่จะแจ้งให้ผู้อ่านทุกคนได้ทราบว่าเราจะแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม แต่เรายังไม่ได้ตัดสินใจว่าหนังสือพิมพ์รายวันของเราจะอยู่ในรูปแบบใดในสถานการณ์นี้ อ๋อ ก็คือพิมพ์หนังสือพิมพ์ไม่ได้แต่กำลังหาหนทางอะไรเงี้ยเหรอว่าแบบ อืม จะ จะแบบตีพิมพ์ในรูปแบบใดดีอะไรอย่างงี้ ขอบคุณสำหรับคำติชม ฉันสนุกกับการพูดถึงเหตุการณ์นั้นเสมอ หวังว่าเราจะมีโอกาสพูดคุยกันอีก เมื่อไม่ เมื่อไม่มีน้ำทุกอย่างก็ดูเป็นเช่นนั้น ช่างเปราะบางใช่ไหม น้ำหายไปไหนก่อน ไม่มีใครรู้ ออกได้ไหมตรงนี้ ออกไม่ได้ คนที่นี่คือก็คือไม่อยู่แล้วนะ ไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้ อาร์ บี ดับเบิล อาร์ บี อ๋อ แล้ว เพื่อ โหน ต้องโหน ต้องโหน โหยโห ทุกคนจำคำว่าโหยโหอะไรวะ โหยโห โอเค อ่ะแล้วทำไมนี่อย่างงี้มันทำได้วะ งงมาก ทำไมอย่างงี้มันเสือกโหนได้ มันเสือกสามารถกระโดดได้วะ เฮ้ย อย่า เกาะครับ สุดจัด ไม่หยอก เท่ไม่หยอก กระโดด รีบไปก่อนที่จะหมดแรง ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ อันนี้ อันนี้ เออ กระโดด เฮ้ยอะ เอ๊ะ แปลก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  ถึงไหนแล้วเนี่ย ม้วนกระดาษให้อ่านตลอดทางเลยวะ โห อยากได้เกมแปลไทยครับ <laughs> โอ้ my god Pretty ฉันไม่เคยเห็นคนลงมาจากที่สูงขนาดนี้มาก่อน และบางส่วนกำลังจะหยุดลงในโลไท บางทีสถานการณ์ของฉันก็ไม่ได้สิ้นหวังขนาดนั้น มหาสมุทรได้ให้ความอดทนดังที่แม่เคยกล่าวไว้ ฉันอาจจะได้พบมันในที่สุด นอกจากเท่ายมอย่างนั้นเหรอ เขาทำให้หัวใจของฉันพลิกผัน ด้วยรักยิ้ม มือที่แข็งทื่อ และเสื้อเชิ้ตลายสก๊อตที่เขาใส่อยู่เสมอ ยม คนทำขนมปังน่ะเหรอ ฉันหวังว่าคุณจะล้อเล่น ฉันไม่สามารถบอกได้ว่าเมื่อใด คุณกำลังถ่วงฉันอยู่ ยังไงก็ตาม ฉันก็กำลังจะออกจากหอคอยเหมือนกัน ขอโทษนะ บาซ่า ฉันไม่รู้จะบอกคุณยังไงดี ฉันหวังว่าเราจะสามารถหนีบคาราไบเนอร์ของเราเข้าด้วยกันเหมือนแต่ก่อน ก่อนที่จะเกยตื้นบนท่าเรือเก่า ฉันหวังว่าฉันจะโน้มน้าวให้คุณมากับฉัน ฉันกำลังรวมทีมกับหมู่บ้านใกล้เคียง พวกเขาพบสถานที่ที่ฉันตามหาแล้ว อยู่บนก้อนหินก้อนหนึ่ง เราจะได้พบกันอีกที่ไหนสักที่บนที่ราบ เราคงไม่ได้โกรธกันนะ อย่าโกรธฉันเลย ฉันจะคิดถึงจดหมายของคุณ อืม ให้ตายเถอะ จะมีจดหมายตลอดทางอย่างนี้ก็ นะ โดด ฮึบ อ้าว ทำไมไม่ถึงอ่ะ โอ้ my god เกาะ ปลดเชือก เข้ามาที่ไหนก็ไม่รู้ ปีนเลยแล้วกัน อย่ารอช้า โอเค ขึ้นมาถึงไหนแล้วเนี่ย มีคัตซีนว่ะ แดดส่อง โอ้ ดวงอาทิตย์ นี่ปีนขึ้นมาสูงแค่ไหนแล้ว ที่นั่น มีกังหันลม สีหน้าเรียบเฉย ใส่แว่นซะหน่อย Chapter สามครับ Solstice ครับ มันคืออะไรนะ มันคือการเกี่ยวกับการโคจรของโลกนะครับ เกิดขึ้นปีละสองครั้ง วันหนึ่งจะเป็นวันที่กลางคืนยาวนานที่สุดครับ อีกวันหนึ่งจะเป็นวันที่กลางวันยาวนานที่สุด โอเค ทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมสำหรับ อ่า Jusant ใน อี พี ที่สามนะครับ เอาไว้มาพบกันใหม่นะครับผมใน อี พี หน้านะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เอาไว้พบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ